でもお父さんが
สวัสดีนะครับผม
ทันใจว่าน้องหนึ่งปี
นอนหนึ่งปี
น้องทองใบหนึ่งปี
あ、下ね。うんうん。
อ่า โอกาสั่ง
うん。
โอโตสั่งโอโตสั่งไม่มีง่าทันใจ
お母さん。うん。お父さん指導。
ใช่
<laughs> ซีโดรู้จักซีโด
อ่าทองใบนะโอโตสั่งว่าง่า
รู้จักซีโดด้วย
ต้องไปお父さんมี
มีงา
が。
แม่แม่ทันใจ อ่า สีนวล
ดีนะครับผม
ชื่อชื่อสีนวล
สีนวล
ใช่ใช่ใช่แม่ทองใบชื่อบัวเงิน
อืมあ、じゃあต้องไปกับตั้งใจไม่ใช่พี่น้องนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อืม อ๋อไม่เป็นไรมีมีมีกับ
ไม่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 เป็นไร
<laughs>
มีกับ
ให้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 ได้จะบู้ได้เป็นไร
อืม นึกนึกก็นึกก็
เออสองสองสองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอง
อ๋อ
สองคนก็สองคน สวัสดีนะครับผมคุณแม่ หันหน้าทางนี้ด้วยนะครับผมนี่คุณปู่ยืนรอนานครับผม
พ่อ พ่อทันใจ
อืม
ชื่อนวม
นุ่ม
โอ้แม่ ทันใจชื่อสีนวล
สีเหลือง
แม่ทองใบบัวเงินชื่อ พ่อทองใบพลายน้อย
ลายน้อย good good ต้องไป good ที่ไหนครับสุรินทร์
เกิดที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
พาแม่เดิน
อ่าเข้าใจ
ไปงานอ่าเอ็กซ์โป ที่บางกะปิ
บางกะปิ
กรุงเทพ บางกอก
ต้องไป
ใช่ ไปคลอดอยู่นู่น
อ๋อ good นะ
ใช่เกิดที่นู่น
สวัสดีนะครับผม
เกิดได้สิบห้าวัน เดินกลับบ้าน เดินเดินเดินกลับเดินมานี่
จากกรุงเทพถึงสุรินทร์เดินเดินเดิน
ใช่ ใช่ใช่ สิบห้าวัน
十五日かかった。
อืมตาเด็กเล็ก
เติมได้เลยคุณแม่
เดิน อ่า ตอนเช้าเก้าโมงสิบโมงพัก
うん。
บ่ายสามโมงเดิน
うん。
ไม่เป็นไร ร้อนร้อนไม่ได้เดิน
じゃあじゃあเวเวลาเด็ดลง
ไม่เดิน
ไม่ไม่ดีนะ
เออ ไม่กินไรเห็นยาวนี่ยานี่
ยำใบข้าว
กินยาใบข้าว
เสือ
ครับ
อ่าที่อิชิฮาระอิชิฮาระเทรีเทรี
เจรี่
ยายยาย
ยายยาย
ยายกว่าอันไหนต้องไปยายกว่า
เท่าเท่ากัน
เมืองอ่ะ
เท่ากัน แต่ว่า
เท่ากัน
เทรี่หน้าไม่ค่อย
สวัสดีนะครับผม
เทรี่หน้าเหลี่ยม
เติมให้ปู่ทองใบได้นะครับผมคุณแม่
ต้องไปโลกว่า
ใช่ เทรี่ว่าง่าแค่นี้
が
ตัวให้ปู่ทองใบได้นะครับผม
ชน ชน
ทองใบบอก
ちょ
ฉันรอย่าอย่างเดียว <laughs> ใช่
ああ、ロール
ไม่
ครับผม
ไม่ยาวอืม壁にぶつけるか。うんうん。
ยาว มือเทลี่ไม่ได้ขี่แล้วปล่อยเดินเดิน ไม่ดี ไม่ดีไม่ได้ไปไหนทีนี้ก็
ดีนะครับผม
งานี่ว่า ชน
ย่าครับย่าหกมัดร้อยครับผม
เห็นมีนามาเดินนาเดินมาก็ชน
น้องครับ
ไม่ดี เทลี่ว่าตัวใหญ่
หกมัดร้อยคร
ใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
ใหัญ่
บคุณแม่ครับผมมาดูปู่ได้เด้อคุณแม่
แต่ว่าหน้าเทลี่จะเป็นหน้าเหลี่ยม
เพิ่มเติมให้ปู่ทองใบได้นะครับผม
เท
หน้าวะ
เทรี
วันนี้
กับสมบัติอืมเท่ากัน
เท่ากันเท่ากัน
เท่าเท่าลังเท่าเท่าอ่า
เท่า
ประมาณเท่ากัน
สามเมตรกว่า
สามเมตร
ใช่
เทรี
ปู่ได้นะครับผม
ใหญ่ ทีนี้ทีนี้ว่า ขนาดนี้เนาะ ทีนี้ว่าข้ามได้นะ ข้ามได้
โอ้
โอ้อืม
<laughs>
จริงเหรอโอ้
ใช่ ใช่ ว่า
本当？
ใช่ เวลาว่าสี่ห้าคนว่าอู้ ได้อู้ได้อยู่ ข้ามเลย
อ๋อ
ไปแล้วว่า
อ๋อ
เรียกว่า
本当？
วันวันแดงวันแดงวัน
หกมัดร้อยเด้อครับผมสำหรับย่าครับ
มีนาว่าเยอะเที่ยว วันเสาร์อาทิตย์ว่า
เมตตาได้นะครับคุณแม่ครับ
เยอะ
เทรีอันตรายใช่ไหม
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับผม
เทรีว่าอันตรายไหม ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ชอบไม่ชอบโยโก้ไม่ชอบ มิกกี้ไม่ชอบ
ย่าครับย่า
เทรีมิไม่จบมิกกี้
ไม่ชอบมิกกี้ไม่ชอบโยโก้
อ๋อ
ใกล้กันไม่ได้ว่าทำอ่ะ
เทรีก่อน
โยโก้เคยทำเทรีเด็กๆนะ เทรีก็อัตมาอีนะว่า โตมาก็ทำเออ
好き嫌いがわかるんやちゃんと。
เออแล้วอาจารย์ว่า โยโก้ว่าทำเทรี พอเทรีโต เป็นหนุ่มเทรีทำ ทำไปทำมา เออ ก็เลยไม่ได้ อันตรายอ่ะบุญไน ก็เลยว่า ไม่ ไม่ดี
ไม่ดีเทรีไม่ดี
เวลาเวลาเห็นไม่ดีเออก็เลยไม่ได้เอาที่นี่ออกมาโชว์
นี่นะครับผม
อ่ามาโชว์แต่ มิกกี้ลันดีโยโก้ อ่า
ครับผม
บูลีมิสตา
มิสเตอร์มามี่
มามีมามามีมิ
หกมัดร้อยครับย่าครับย่า
ตายแล้ว ตาย
เนี่ยมามี่ตัวนี้อยู่
เทลี่อยู่
เนี่ย ผู้ที่ตายแล้วใช่ไหมผู้ที่ผู้ที่โยโกตายแล้ว
บูลีตายแล้ว ใช่
มินิสเตอร์
มิสตาตายแล้ว
อืม
อืม แล้วก็
ลันดี้ใช่ไหมลันดี้
ลันดียัง
ลันดี้ยังยังยังสบาย
ลันดีว่า แก่แล้ว อายุเยอะแล้ว
อ๋อ ลันดี้แกแล้ว
ใช่คิดว่ากินวิสาวา
ทองใบนะครับปู่ทองใบ
หัวอาหาร หัวอาหารมา
ดูปู่ทองใบได้ครับผมเมตตาย่าให้ปู่ได้นะครับ
ซาโตว่าซื้อหัวอาหารมาให้กิน หญ้าหญ้าไม่ใช่หญ้าไม่ใช่หญ้าอย่างนี้
หกมัดร้อยครับผม
เป็นหญ้าอัดสี่เหลี่ยม มาจากอเมริกา
あか、多分感想、感想をあげるじゃないか。うん。
แล้ววันที่ก็ใส่น้ำ
うん。
ผสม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 ก็ให้กินฟันไม่มีไม่มีฟัน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีฟันละ
อ๋อもうね、ない
ไหลไหลออก
うん
ไหลออก
もうと、
ใช่มาดูหักหักแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตกเรื่องอืม อืม อืม
เลยวันที่ว่า
มาเด้อคุณแม่
ยก 入るからね。
แกก็เก่งเนาะสื่อสาร
ลูก
ภาษาไทยได้หมดทุก
ลูกชาย
น่าจะ
ลูกชายซาโตว่าโทรศัพท์มาว่า
เจอ
ให้วันที่ว่าไปเมื่อไรจะไป
เรื่องเก่งภาษาไทย
เพื่อน
อืม
วันที่ว่าไปไม่ได้
นะเช่
อ๋อ
อืม
ไม่มีใครดู
อ๋อต้องดูเลยนะอืม
โต
แกก็ชอบมากเลยถึงมาพูดกัน
ลูกใจ高明ใช่ไหม 高明
มาจนเป็นภาษาไทยหมด
ใช่
ああの市原ลูกใจさゆり
ใช่
ชื่อ高明
ทาโก้
あそうそう高นะชื่อ
เออทาโก้สร้างไม้ทาโก้
อืม อืมอืม
แล้วก
あの園長の娘子供
็ เอ็นโจเอ็นโจแล้วก็อ่าลูกสาวอีกมีสามคน
三個
มีไม้จังมีตะโกจังมีอ่าเออ
神神保さんやん言うまい神保
ยิมโบสั่งเออ
ใช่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 
ปากไม่ดีไม่ดีไม่ดีว่าเวลาสาเกมาไปเลยอาตมาให้อีแล้วเออ
ดีนะครับผมเอาแล้วเล่นโซ่แล้วป
神保さん言う言うใช่ไหมู
ใจเย็น
พูดพูดไม่ดีนะ
ๆรอคุณแม่เมตตาก่อนครับผม
เวลาเวลา มีนาวาซาเกล่ะเออบาร์บีคิวว่าบาร์บีคิวว่าเมาแล้วอาตมาอีละไม่แต่ว่าอีที่บอกทางอีดีว่าช่วยทำทำวันที่ว่าทำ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 ได้
อืมดีแล้วนะเออ เออเออเออ
หนาวละอยากนอนละ
ก็รู้เออ
あ、パラ、パラヤ語クイ言ういっぷんよくだと。
ไม่ไม่เคยไป
いっぱい。うん。
วันวันที่ไม่ให้ไปให้ให้ดูอากจัง
あ、赤ちゃんがいるから、いたからね。うん。
เออ สง สงสารน่ะสงสารน่ะอากจังว่าไม่มีใครดูคุณตะโกสร้างว่าให้ไปแต่ว่าที่ไม่ให้ไปว่าไม่มีใครดูอากจัง
มาดื้อมาดื้อครับ
อากจังว่าสามคนน่ะ
มาดูคุณปู่ครับ
うん、すわみ。
สามคนน่ะ
ผู้หญิงสามอันนี้หลาน อันนี้หลาน
อ๋อลูกลูกสามคน
สามคนผู้ผู้หญิง
อืมผู้หญิงสามคนอ๋อ
ใช่
ไม่มีผู้ชาย
ผู้ชายไม่มีมีแต่ผู้หญิงก็อยากให้ให้
อ๋อ